เจอเพื่อนสนิทเราไหมล่ะ
เจอค่ะ
เออ แค่นั้น
น่ารักสนุกค่ะ เพราะว่าไปหาแม่ด้วย แล้วก็มีเพื่อนไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย เป็นไกด์เก๋ แต่ไม่มีไกด์เขาเป็นไกด์ให้เรา เราดูแลกันเราดูแลกัน
แล้วเขารู้ใจเราดี
เขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นคนน่ารักก็สนิทกันเจอกันก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
เออ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน <laughs>
แล้วที่ล่าสุดไปเมืองนอกคนก็บอกว่าเราก็ไปหา
เอ้ย
อุ้ย
แรง
แรงมาก
อุ้ย
ไปตามหาหัวใจ
ใช่ไหม
เราก็มีใจอยู่ตลอด เราต้องไปตามหาด้วยเหรอคะ นี
แส่ดงว่าเขา หัวใจเขาเป็นของเราแล้วเหรอ
ไปเที่ยวไปหา
อ๋อ
ไปเที่ยวค่ะ ไปหาคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่นั่น ใช่
หวานไหมคะเยอรมัน
เยอรมันต้องหวานด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ถ้ากินสตรอเบอรี่กินน้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เบอร์เกอร์ใส่น้ำตาลใส่ซอสเยอะๆก็หวาน
เออแล้วเรารู้สึกว่ามันหวานไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ใครนะคะถึงหวาน
เรากินกับเมาส์กับปาก
กับเมาส์กับปาก
แล้วได้เจอผู้ชายเยอรมัน
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะเขาประเทศเขามีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีเยอะมากเลย
แล้วหนุ่มเยอรมันนั้นมันถูกใจเราไหมล่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย
ฮะ
คืออะไรอร่อย
อาหารที่นั่นอร่อย ไม่ว่าจะ
พี่ถามว่าหนุ่มเยอรมันถูกใจ
และน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
เราไหม
น้ำพริกหนุ่มที่ขายที่เยอรมันเหรอคะ
ไม่ใช่เราต้องตอบให้ตรงคำถาม
เออเก๋ๆตอบไม่ต้องถามนะคะลูก
<laughs> จ๋า
แล้วเจอเพื่อนเพื่อนสนิทเราไหมล่ะ
เฮ้ย คุณ
พี่
เหงาแล้วเหรอ
พี่เมตตาด้วยคำว่าเพื่อนสนิทเลยนะ
เหงาเหงาเหรอ
เอาไปให้ถูก
เจอค่ะ
แค่นั้นแหละ
ไม่มันจบแค่นี้ จบสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมคะ โอเค ไปละ
แล้วมีความสุขไหมได้ take moment กันด้วยกันหรือเปล่าลูก
น่ารักสนุกค่ะ เพราะว่า ไปหาแม่ด้วย แล้วก็มีเพื่อนไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาทำหน้าที่เป็นไกด์พาเราไปเที่ยว
ถูกต้องค่ะ เป็นไกด์เก๋ แต่ไม่มีไกด์เขาเป็นไกด์ให้เรา
เก๋มีไกด์
คือบอกเลยว่าภาษาไปเที่ยวยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้คุยเหมือนเป็นภาษาอังกฤษล้วน ก็คือถ้าคุณไปเนี่ยมีเพื่อนไปอ่ะดีเรา
ดีไหม
คะ เราดูแลกันเราดูแลกัน
แล้วเขารู้ใจเราดีไหม
คะ
เขารู้ใจเราดีไหม
เขารู้ใจเราดีไหม
เออ
เราใจดีไหม
เอ๊ะ
เขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นคนน่ารัก
เออ
มัน happy ไหมไปแล้วแบบได้เจอกันอะไรอย่างงี้คุยกัน
อร่อยด้วย
อะไรอร่อยอีกแล้วอร่อยบ่อยมากเดี๋ยวก่อน
ค่ะบอกว่า คือหนูบอกว่าทริปเนี้ยหนูไปกินเยอะมาก เพราะว่าแบบนึกอะไรเราก็เฮ้ยเราไปกินร้านนั้นกัน เราไปอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้มา
คุณแม่ถูกใจไกด์คนนี้ไหมคะ
หุย ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมเราไปแบบมีเป็น feel เหมือนเป็นเพื่อน แล้วก็แบบเจอแม่เจออะไรอย่างเงี้ยคือแม่เขาก็บอกว่าถ้าน่ารักแล้วเขาแบบ เหมือนเป็น feel เหมือนเราคุยกันแบบเป็นเพื่อนที่เก๋อยากคุยด้วยอ่ะแบบมีฝึกภาษาหรืออะไร แล้วก็ทำให้เราแบบไม่ต้อง คิดเหมือนวนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า ไปลุยๆแล้วก็ได้ภาษาได้อะไรอย่างเงี้ยด้วย
กันมากขึ้นไหมคะณวันนี้
เออ
ก็สนิทกันเจอกันก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
เพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นเพื่อนกันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ เออ เพื่อนเล่น
ค่ะ เพื่อน
เพื่อนเล่นกี่เปอร์เซ็นต์
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออ
ยังไงพูดอะไรไปนะคะ
เป็นทีมเชียร์เหรอ มี up skill สถานะ up level
เออ
เฮ้ยนั่นน่ะเป็นเรื่องของอนาคตอีกล่ะพวกคุณ
แต่รู้ตัวไหมว่าพอพูดถึงเขาเมื่อไหร่อาการออกเลยนะ
เราพูดถึงใครเราก็อาการออกอะ
จริงเหรอ
จริงหนูพูดถึงพี่
เออ
เฮ้ยพี่
เออ
อีกแล้วปะ
อ่ะเลิกละ
เคยผมอีกแล้วเคยผมอีกแล้ว
เหลืออีกละ
ลักๆตลอดเลยนะ
เออ
สถานะมันเป็นยังไงสถานะหัวใจตอนนี้เป็น
เออเออเออเลิกลักลักลักนั่นเราอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สถานะหัวใจ
ก็ รู้สึกว่าดีค่ะมีทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวพี่หรือเป็นเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวตอนนี้คือรู้สึกว่า
เออใช้คำว่าสูตรได้ไหม
เขา
โสดมีเจ้าของหรือมีคนจองอยู่
ใช้คำว่าโสด ใช้คำว่าโสดได้ไหมโสด100%ค่ะ
โสดแต่ไหมโสด
แต่มีคุณคุย
โสดแต่คุยได้คุยได้หมดเลย
<laughs> คุยแบบไหนคุยแบบไหน
คุ
<laughs> ค่ะ
ยยังไง
คือตอนเนี้ยเราอ่ะมีเพื่อนมีครอบครัวเรารู้สึกว่าเรา happy เรารู้สึกว่าถ้ายังไม่ได้ผูกมัดกับใครหรือยังเราต้องใช้เวลาเรื่องบางอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่าการที่จะข้าม step บางอย่างไปอ่ะพอเรามันแบบรีบๆหรืออะไรเราไม่มั่นใจอ่ะมันจะเกิดอะไรตามมาเราไม่รู้วันนี้เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เราก็ช้าแต่ชัวร์ถูกต้อง
เอาแต่ชัวร์
แล้วด้วย
ถูก
โสดแต่จีบได้ไหมตอนนี้
เออ จีบได้สิ
โสดแต่จีบนี่ไงนี่ไงทุกคนนะลองจีบดู
ไม่ใช่คุณ
คนที่จะเข้ามาเนี่ยจีบได้ไหม
คนที่ ต้องคน
แสดงว่าจีบติด
นี่ติดกันเลยนี่นิ้วชี้นิ้วโป้งติดค่ะ
เขาชวนเขามาเที่ยวเมืองไทยอีกไหม
ชวนค่ะชวน
เขามาไหมเขาจะมา
เขาจะมาไหม
<laughs> หนูไปเรื่อยปะ
พี่อยากเจอพี่อยากเจอ
อยากเจอเหรอ
อยากเจอ
หนูก็อยากให้พี่เจอเขาเหมือนกัน
เหรอ
เออ
พี่ว่า
ยังอยากเจอเขาที่นี่เหมือนกัน
ก็ดีนะ เออ
ชวนเขายังชวนเขายังล่ะชวนเขายัง
ชวนเขาหรือยัง
ชวนค่ะชวน
ชวนอยู่
ถ้าพรุ่งนี้เจอนี่ว้าวทุกคนไหม
ใช่ ว้าว
เออ
ว้าว
ไปเลย
อ่ะทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่ไหม กลับมาแล้วเนี่ย
ทุก โอ้คุยค่ะเราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันตลอด
คุยทุกวันเลยเหรอ
อัปเดตตลอด
ใช่อัปเดต
ทักทายตอนเช้า
เพราะว่าเขาจะมีความน่ารักตรงที่ว่า เวลาคุยกันอัปเดตเขาจะถามว่าวันนี้เป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยหนูว่าแค่คุยกันประมาณแบบถามกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนอยากรู้เรื่องของเราด้วยเราก็อยากเรา
แต่พี่อยากรู้ว่าคุยกันตอนไหนว่า
ใช่
time zone มันต่างกันอ่ะ
จริงตอนเราตื่นนะพี่ตอน <laughs> เราตื่น
ก็จะนอน
แล้วเขาก็ยังไม่นอนอ่ะจะได้คุยกันแต่ถ้าเรานอนแล้วเขายังแบบยังตื่นเราก็อาจจะไม่ได้คุยกัน
คุยกัน
ใช่ต้องหาเวลาแต่เวลาห่างกัน5 ชั่วโมง
มี ภาษาอะไรภาษาอังกฤษ ทุกวันนี้ good night ไหม
อุ้ย speak English ค่ะอุ้ย only English อ่ะ
skill ภาษาอังกฤษเรา คือแบบคล่องเลย
Oh, where you from? Where you from? เออ
I miss you กันบ่อยไหมคะ
คะ
I miss you กันบ่อยไหมคะ
Miss คือ
คิดถึงอะค่ะ
อ่า
Miss you
miss you, yes.
อ่ะเอา
Yes, no, okay.
โอเคค่ะโอเคขอบคุณจ้าเก๋ไก๋ขอบคุณค่ะ
Thank you very much ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่โอ้แบบ merci beaucoup.